มาพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวสู่กินครับ ผัดกะเพรา หัวหอมเฮาหลายมื้อครับ มื้อนี้หัวหอมเฮาหลาย ผักอีตู่เฮาก็หลาย ง่ายๆ ครับ กับข้าวเมืองนอก ผัดกะเพราหมูครับ ตำพริกแห้ง เอาใส่หมูลงไป เอาตามใจเจ้าของครับ เอาตามใจเจ้าของ สูตรบ่ตายโตครับ เอาตามใจเจ้าของพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ครับ ชีวิตแรงงานมาอยู่เฮ็ดงานต่างประเทศนี่ก็ต้องเอาตัวรอดเจ้าของได้เด้ครับ ต้องฮู้จักเฮ็ดกับข้าวเองเป็น เฮ็ดกับข้าวกินเป็นครับ เอาง่ายๆ คั่วให้มันสุกก่อนครับพี่น้อง คั่วใส่พริกนี่ละ ตำพริกตำกระเทียม หัวหอมใส่ คั่ว โคเร่โคเร่โคเร่พี่น้อง โคเร่โคเร่ เอาคั่วไปเรื่อยๆ ให้มันเนื้อมันสุกก่อนครับ เฮ็ดง่ายๆ เด้อครับ เฮ็ดง่ายๆ ให้มันถืกใจเจ้าของค่อยแซ่บ ถืกใจคนอื่นบ่ค่อยแซ่บดอกครับ เฮ็ดกับข้าวนี่ ให้มันถืกใจเจ้าของนะครับผม อีกคนอื่นเนี่ยก็ซ่างเพิ่น คนอื่นซ่างเพิ่นครับ คนอื่นบ่ได้กินนำเฮาครับผม คั่วไปให้มันสุกจักหน่อยครับพี่น้อง คั่วไปมันสุกจักหน่อย พอเริ่มสุกแล้วครับ เริ่มสุกแล้ว ใกล้สิสุกแล้วเนี่ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินนำกัน อ้าว ใส่เครื่องปรุงลงไปครับ ผงชูรส หัวหอม ผงชูรสนะครับ รสดอกรสดี อันใดมันสิแซ่บ ผงนัวใส่ลงไป ว่าแต่มันแซ่บ โคเร่โคเร่ครับผม น้ำมันหงน้ำมันหอยมีใส่ลงไปครับผม เอาไปคั่วเอา ให้มันเข้ากันดีๆ ครับ คั่วให้มันเข้ากันดีๆ มันค่อยแซ่บเนาะ คือว่าดอกมา เลิกงานมาเมื่อยๆ ก็ต้องมาเฮ็ดกินเองแหละครับ บ่แม่นมาโกยเอาเงินเอาทองเด้ มานอกนี่ครับผม มาต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำดีนะครับ โรงงานเฮาเฮ็ดกับข้าวกินน้ำเป็น กินกับข้าวกินเองเป็นครับ เฮ็ดกับข้าวกินเอง เอาเติมน้ำไปจักหน่อยครับผม พออุจุจักหน่อย เติมน้ำพออุจุนี่แหละครับ บ่ต้องใส่หลาย ใส่หลายมันสิเป็นแกง ผัดกะเพราเด้อนี่ ผัดกะเพราเด้อนี่ ฝีมือคนหนุ่มเฮา เอาแซ่บๆ อันใดมันสิแซ่บเฮ็ดลงไป ว่าแต่มันแซ่บ ถืกใจเจ้าของนะครับผม บ่ต้องไปซีเรียสครับ สูตรบ่ตายตัว ผัดกะเพราเฮาสูตรบ่ตายตัวครับผม เอาเฮ็ดจั่งใดว่าแต่มันแซ่บเจ้าของนี่ล่ะ ทำไปหลอกเวลา เฮ็ดจั่งใดให้มันสิแซ่บครับผม เฮ็ดจั่งใดมันสิแซ่บก็เฮ็ดไป เฮาบ่ต้องไปซีเรียสหลายครับผม มาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนี่มันต้องเฮ็ดกับข้าวเป็นพี่น้อง อย่างน้อยๆ ก็ต้องทอดไข่เป็นละเนาะ มื้อนี้เอามาฝึกใหม่มื้อนี้ เอาผัดกะเพราครับพี่น้อง ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูครับ บ่ได้สับครับ หมูตอนๆ เฮาเลยครับผม เนื้อมันใกล้สิสุกแล้ว คั่ว คั่ว โคเร่ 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 พี่น้อง โคเร่ โคเร่ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อครับมื้อนี้ ผัดกะเพราครับ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องแมวเอ้ย พี่น้องบางปะโอนทั้งหลายเด้ มากินข้าวนำกันครับ มื้อนี้ผัดกะเพรา กะเพราเฮาก็ปลูกเองครับ ปลูกเอง เอาซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งมันเป็นจั่งใด มันเผ็ด มันจาง มันจืด มันเค็ม มันบ่พอดีเฮาก็ปรุงแต่งไปเรื่อยๆ มันพอดีก็ปรุงแต่งไปครับผม อะไรมันสิแซ่บก็ใส่ไป โอ้ มันจางหน่อยหนึ่ง เติมน้ำปลาไป เติมน้ำปลาไป เพราะมันแซ่บๆ ครับ ว่าแต่มันบ่เค็ม ใส่ไปโลด ว่าแต่บ่เค็มเนาะ แต่เค็มก็สู้บ่ไหวคือกันเด้ บ่มักเค็มปานใดเด้ครับ เค็มมันแก้บ่ได้ แต่จืดมันแก้ได้อยู่ จืดมันแก้ได้เด้ครับ แต่ว่าเค็มมันแก้บ่ได้ เค็มนี่แล้วเลยเด้ เค็มน่ะ เค็มนี่เทถิ่มหมดเด้ <laughs> เค็มนี่เทถิ่มเด้อพี่น้อง ถ้ามันจืดไคอยู่ดอก ถ้ามันเค็มนี่ก็บ่ไหว เค็มนี่เทถิ่ม ไปยาว ไปยาว ไป สุกไปเดี๋ยวนี้ พอใส่ผักไปเดี๋ยวนี้ โอ้ย หิวข้าวแล้วเด้ เย้ มันโดนหลาย